ไม่อ่อนเกินไม่แก่เกิน
ครับ
ลักษณะ
ผมจะดูอย่างไรเอง
อย่างนี้ขาวเขียวเหมือนกับกิ่งตอนเหมือนกันกิ่งตอนเหมือนกันเราก็จะเลือกลักษณะอย่างนี้ฮะมีมดด้วย <laughs> เนี่ยฮะ ขาวเขียวพวกนี้ลักษณะเนี้ยเราลักษณะเดียวกันกับกิ่งติอน
ก่งตอนเราก็จะเลือกแบบนี้
เหมือนแบบนี้เหมือนกัน
แต่ไอเพราะฉะนั้นไอ
เราไปเปลี่ยนยอดก็เหมือนกันใช่
ยอดเราก็จะแบบนี้ เอายอดตรงไหนเนี่ยพี่
ลักษณะก็คือประมาณเท่ากับหลอดกาแฟ
เท่าหมายถึงว่าความอวบของต้น
เพราะ ลักษณะความใหญ่ใช่ฮะเนี่ยฮะอย่างเงี้ยใช้เปลี่ยนได้อย่างนี้ก็เปลี่ยนได้อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
แล้วยอดก็จะสมบูรณ์นะเนี่ยอย่างเงี้ยเปลี่ยนได้
ครับครับ
ขาวเขียว คือเน้นขาวเขียวฮะ
เน้นขาวเขียวนะ
ครับผม เนี่ยนะตัดได้เลยเนี่ยผมจะตัดนะฮะ
พี่ตุล ตัดได้เลย ต้องใบแก่
ลักษณะนี้ฮะ
ใบแก่ เมื่อกี้นี้
ไม่แก่ไม่อ่อน
อันเนี้ยนะ
นะฮะเนี่ยได้ตัดได้เลยนะตัดได้เลย
ตัดแต่ว่าผมต้องตัดตรงไหม
ตัดได้เลยครับผมได้ใช่
ตัดแบบนี้เลยนะ
ตัดเลยครับผม ตัด